สวัสดีครับทุกคนครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาแนะนำนะครับ วิธีการตัดมอนสเตอร่าไทคอนยังไงให้ได้2หน่อหรือ2ยอดนะครับ เทคนิคการตัด คือตอนนี้ Mister M ตัดมาแล้วนะครับ2ต้นนะ ต้นที่1ที่เคยแนะนำไปว่า เคยทำได้แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาตัดอีกต้นหนึ่งนะครับเขาก็ออกเป็น2หน่อ2ยอดเหมือนกัน ก็เลยจะ มาแนะนำว่าตัดยังไงนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ 100% เนาะ แต่ที่ทำมามันก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูก่อนว่า ไม้ที่มันแตกออกมา2ยอดเนี่ยนะครับ ตัดแบบไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีตัดไทคอนด้วยนะครับ ก็จะลองตัด อีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เผื่อในอนาคตถ้ามันแตก2ยอดอีกก็จะมาแนะนำอีกนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูในต้นที่ ตัดแล้วมันออก2ยอดนะครับ ซึ่งถามว่ามันเป็นทุกครั้งไหมก็ไม่ทุกครั้งนะครับ ตอนนี้ตัดมาประมาณ 4-5 ต้นนะครับ ก็จะเป็นอยู่2ต้นนะครับ ก็ถือว่า ก็ยังดีกว่านะครับ ดีกว่าที่ตัดแล้วมันออกมายอดเดียวใช่ไหมครับ ออกมา2ยอดเนี่ยมันก็ ทำให้เราเพิ่มจำนวนได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่กระบวนการเลี้ยงของเขาเนี่ยนะครับ หลังจากที่เขาขึ้นใบเลี้ยงใบแรกแล้วเนี่ย เขาจะส่งให้ต้นใดต้นหนึ่งก่อนนะครับ ก็จะขึ้นสลับกัน อีกต้นหนึ่งขึ้นใบที่2นะครับ แล้วก็ รออีกต้นหนึ่งขึ้นใบที่2แล้วอีกต้นก็จะขึ้นใบที่3นะครับ สลับกัน แต่ตอนที่แตกใบเลี้ยงเนี่ยใบแรกเนี่ยจะออกมาพร้อมกันนะครับมาดูกันเลยนะครับว่าต้นนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นมอนสเตอร่าไทคอนนะครับ ซึ่งเป็นต้นที่ มีอายุค่อนข้างจะมีอายุนะครับเอาจากบ้านพี่สาวมานะครับ เพราะว่า เขาโดนแดดโดนอะไรเงี้ยใบมันเสียเนาะก็ น่าจะขาดการดูแลเล็กน้อยนะครับ ก็เลยหยิบมาเพื่อเอา มาขอเอามาตัดยกยอดนะครับ แล้วก็การตัดยกยอดอย่างที่บอกก็คือว่า ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันได้แบบนี้นะพี่เพื่อนๆเห็นไหมนะครับ อันนี้คือยอดที่1นะครับ ยอดที่1เนี่ยขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือยอดที่2นะครับเนี่ยขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะคือตัดครั้งเดียวนะครับ ตัดครั้งเดียวแล้วก็แตกออกมา2ยอดแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นสิ่งที่อยากเอามาแนะนำพี่เพื่อนๆว่าการตัด มอนสเตอร่าไทคอนเนี่ยมีโอกาสที่ตัดครั้งเดียวนะครับ เราจะได้2ยอดแบบนี้นะครับ2ตาแบบนี้ที่เขาโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีตัวอย่างต้นหนึ่งที่ตัดออกมาแล้วได้2ยอดนะครับ นั่นก็คือต้นนี้นะครับ อันนี้คือยอดที่2ยังไม่ได้ตัดนะครับ รอให้ใบนี้แก่ อีกประมาณน่าจะประมาณสัก 2-3 วันนะครับ ก็คือเสาร์อาทิตย์นี้ น่าจะตัดได้ละนะครับ แต่สิ่งที่มันได้2ยอดที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เห็นไหม เนี่ย นะครับ ไม้มันมี2ยอดแบบนี้นะครับ ตอนแรกผมตัดก็คือตัดท่อนในตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับตัดท่อนในตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับเขาก็แตกออกมา2ยอดคือยอดนี้1ยอดแล้วก็ยอดที่กำลังจะตัดในอีก 2-3 วันอีก1ยอดนะครับ ยอดนี้ผมตัดไปแล้วนะครับเนี่ยตัดไปแล้วแต่เขา เปล่งตาไว้นะครับเนี่ย เปล่งตาเปล่งยอดไว้ตรงนี้นะครับแต่เขาก็ยังไม่ขึ้นนะเพราะว่าสารอาหารน่าจะเอามาเลี้ยงต้นนี้ก่อนนะครับน่าจะมาเลี้ยงต้นนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดนะครับ ตอนนี้รอให้ใบ นี้นะครับใบนี้แก่ก่อนนะครับแก่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวผมจะตัดนะครับตัดตรงนี้ให้เหลือ1ใบนะครับแล้วก็มาดูว่าไอ้ข้อนี้นะครับเขาจะขึ้นตาขึ้นยอดใหม่หรือเปล่านะครับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะขึ้นอีกไหมนะครับถือว่าการตัดรอบนี้เนี่ยมันแบ่งออกมาเป็น2ยอดอย่างนี้เลยนะครับนะ ก็อันนี้ก็เป็นอีก อันนี้เป็นต้นแรกแหละครับที่เคยแนะนำพี่เพื่อนไปเนาะว่า ตัดไทคอนแล้วมันแตกออกมาได้2ยอดแบบนี้นะครับ การตัดบ่อยๆค่อนข้างจะดีนะครับไทคอนถ้าเราทำจำนวนทำเวลาได้นะครับ ตัดบ่อยๆจะดีมากนะครับเพราะว่าลายเขาจะ เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับความด่างก็จะเยอะมากยิ่งขึ้นความสวยงามนะครับเห็นไหม รายละเอียดของความด่างตรงนี้นะครับ เขาจะดีมากยิ่งขึ้นนะแนะนำเลยนะครับใครมีไทคอนนะครับ อาจจะต้นแม่ต้นแรกๆอาจจะไม่สวยเนาะแนะนำเลยว่าให้ตัดนะครับ ไปดูต้นที่ผมจะตัดนะครับว่า ผมจะตัดต้นไหนนะครับ ต้นนี้มีจริงๆแล้วมี มี 5-6 ใบแล้วนะครับแต่พอดีว่า ช่วงจังหวะที่ผมไปช่วยราชการเนี่ยนะครับ มันเกิดโรค ราสนิมนะครับผมก็เลยตัดใบทิ้งออกไป นะตอนนี้มี4ใบนะครับมีใบนี้1ใบนะครับ นี่อีกใบหนึ่งนี่อีกใบหนึ่งแล้วก็ใบนี้นะครับ คือน่าจะแก่นะครับแก่พร้อมที่จะตัดได้แล้วนะครับพยายามที่ ให้ใบเขาแก่มากที่สุดถึงจะตัดนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาตัด นะครับข้อนี้นะครับแล้วก็จะเหลือไว้1ใบนะครับเหลือไว้1ใบนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดว่าจะตัดยังไงนะครับให้พยายามให้ได้2ยอดนะครับเหมือนที่ เรา พากันไปดูกันเมื่อสักครู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาตัดนะครับต้นนี้ ผมยกออกมานะครับแล้วก็ เราจะตัด3ใบนะครับตัด3ใบก็คือใบนี้นะครับใบที่1ใบที่2แล้วก็ใบที่3นะครับ โดยวิธีการตัดก็คือจะตัดตรงบริเวณเหนือใบนะครับใบที่เราจะเก็บไว้นะครับ ลักษณะของการตัดนะเดี๋ยวมาดูตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ลักษณะการตัดนะครับเนี่ยเห็นไหม วิธีการตัดแล้วมีโอกาสได้2ยอดนะครับตามเทคนิคหรือวิธีการของผมเนี่ยนะครับผมจะตัดชิดใบแบบนี้นะครับชิดใบที่เราจะเก็บไว้แบบนี้นะครับแล้วเฉียงลงมานะครับเฉียงตามร่องใบแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับแล้วเราจะได้รากนี้อีกหนึ่งรากนะครับ แล้วก็ได้รากฝั่งนี้นะครับอีกหนึ่งราก ก็จะได้2รากแล้ววิธีการเจริญเติบโตของเขาก็จะต่อเนื่องนะครับถ้าตัดได้รากเดียวเนี่ยนะครับประสบการณ์ก็คือโตช้า ต้นที่เราแยก ยอดออกไปเนี่ย มันจะโตช้านะครับส่วนต้นแม่เนี่ยก็จะเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลงมือตัดกันเลยนะครับ อาจจะมีขยับนิดนึงนะครับพี่เพื่อนๆเพราะว่าผม จะถือกล้องแบบนี้เลยก็แล้วกันเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับมันอาจจะมีสั่นมีไหวบ้างนะครับโอเคลงมือนะครับอย่างที่บอกว่า ผมจะตัดเฉียงแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลว่า มันจะชิดใบหรือกลัวใบจะหลุดนะครับคือเราตัดตามแนวร่องใบแบบนี้เลยนะครับมาแบบนี้เลยนะครับเฉียงมาด้านนี้เลยนะ ลงมือนะครับ คือถ้าต้นใหญ่เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอะไรครับมีความเหนียวนะครับมีความเหนียว คือตัวนี้มีใช้มือเดียวนะครับก็ อาจจะสั่น เครือนิดนึง ต้นไม้ผมอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเดี๋ยวนะครับ ไม่ได้แล้วครับตอนนี้ เอางี้ก็แล้วกันนะผมทำแบบนี้นะเดี๋ยวผมตัดเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับต้องขออภัยว่ามันใช้มือเดียวไม่ได้จริงๆนะครับสงสารต้นไม้แล้วก็มัน อาจจะมีโอกาสเสียหายได้นะครับนี่ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ค่อยๆนะครับรื้อรากออกมานะฮะ รากเขาก็จะเป็น รากที่ ถ้าภาษา เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาการเตรียมต้นไม้ก็จะประมาณว่าล่อรากไว้แล้วนะครับล่อรากไว้แล้ว แต่นี่ก็คือรากเขาจะหากินตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ก็ค่อยๆเอาขึ้นมาแบบนี้มันจะมีราก หนึ่งเส้น นะครับที่ อยู่บนสุดนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งที่อยู่ติดกับ รอยตัดของเรานะครับก็ค่อยๆ เอาออกมานะครับ นี่ ค่อยออกมาแบบนี้นะครับโอเคนะครับ นี่นะฮะเราจะได้อันนี้คือรากล่าสุดนะครับนี่คือรากล่าสุดแล้วก็อันนี้รากที่อยู่ติดกับรอยตัดนะครับ ถามว่าเขาหาอาหารได้หรือยังเขาหาอาหารได้แล้วเห็นไหมฮะ รากเขาจะลงดินแบบนี้นะครับลงดินแบบนี้นะ วัสดุปลูกไม่ใช่ลงดินวัสดุปลูกนะครับอ่ะต่อไปเราทำอะไรต่อนะครับ ต่อไปเราก็จะ มาทาปูนแดงนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับว่าการตัดมอนสเตอร่านะครับ ห้ามละเลยโดยเด็ดขาดในเรื่องของการทาปูนแดงนะครับ เพราะว่าผมเคยทำมาแล้ว1ต้นนะครับ บอกได้เลยว่า เน่านะครับเน่าเป็นเชื้อราแล้วก็ กว่าจะแก้ไขปัญหาโชคดีว่าเขายังฟื้นกลับมาได้นะครับ ทาปูนแดงลงไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าทาไปแล้วมันจะ ไปมีผลต่อ ตาเขานะครับ อย่างที่บอกก็คือ การตัดมอนสเตอร่าไทคอนเนี่ยเราไม่รู้เลยว่า ตาเขาอยู่ตรงไหนนะครับเขาอยากออกตรงไหนก็ออกนะครับแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ที่มาแนะนำก็คือเทคนิคการตัดยังไงแล้วให้ได้ลุ้นนะครับถึง2ตา2ยอดที่เขาจะโผล่ขึ้นมานั่นเองนะครับ ส่วนต้นนี้ ต้นแม่นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกระถาง นะครับให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ ให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ผมได้เทคนิคมาใหม่นะครับวิธีการ ตั้งแม่ นะครับหรือการปลูกไทคอนเนี่ยจะทำยังไงนะเดี๋ยวไปดูใน EP ต่อไปก็แล้วกันนะครับส่วน ต้นลูกเขา นะครับผมชำ นะ ด้วยวิธีการไหน เดี๋ยวไปดูใน EP ต่อไปครับ <laughs> นะครับ2น่าจะเป็น3 EP สำหรับมอนสเตอร่าไทคอนนะครับ ยาวๆเลย3 EP นะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ